มาจอบชงข้าวบ่เออชงข้าวเออมันบดไฟอบมีหูมาตุ้งมุมเนี่ยไฟนี่ไม่ได้ไตวันนี้ล่ะอมตุ้งมเนี่ยกินบ้านมเนี่ยเอาไตกินเลยคุณอ้าเก็บเก้ยวเนาะเหนื่อยท้วงเนาะเด้อค่าป้าเด้อดูดูดูกินยุ่งไปเท่าจะได้มีแห้งกินข้าวเย็นบ่อข้าวด้ือว่าลูกหลานมาส่งแล้วครับกินแล้วลืมบ่เจ้านะ ด้วยวันไรไดเนี่ยกินแล้ว่อมือนีเจ้า่าเป็นบ่ได้ยินโอ้ฒ่าินี่ม่อ่านุ่มีฒ่อนุ่มนี่กินอยู่บ่อ่บ่กินบ่อเอาก่อไงนตายาแค่บนี้ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC. บ่าวกําไพเบิดทุกทานพี่น้องเลยบว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะพ่อพ่อก,กับบ่าวกําไพเมือนนี้ก็อยูท่ที่บ้านที่เฮือนของยายแม่ตู้บุญมีหล้วก็ทางพอเถ่าพาเพิ้นมื่อนีน้ก็ได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องให้เอฟซีได้เบิง่งดได้ชมเนาะคนเฒ่าอยู่กัน2องคนพี่น้องเลยเนาะแต่เองแต่งานกันมาโดนบบมิลูกบ่มีลูกไม่เต่าพี่น้องเลย นี่ก็เป็นข้างที่สามแล้วที่บ่าวกับพายได้มาถ่ายทำสัมภาษณ์ทางแม่เถาบุญมีเนาะมื้อนี้ก็ได้มีทางอ้ายเพิ่นอยู่ต่างประเทศพี่น้องเลยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งเนาะมานำบ่าวกับพาเพื่อว่าให้มาเป็นสะพานบุญให้ทางอาา้ายเพิ่นมาไว้ให้แม่เถากับพ่อเถาเพื่อว่า,าใช้จ่ายหรือว่าซื้ออยากซื้อกินนั่แหละเนะาะได้ว่าลาบซีนมาแน่กับนมมาให้คนเฒ่าเนาะเพราะว่าเพิ่นนี่อยู่สองคนบัด โบยนุ่งทั้งไปเห็นนะไปก็เลยซื้อมาต้นซื้อมาฝากพี่น้องเลยมาหอดจอดเถิงแล้วก็บต้องว่าระยะห่างพี่น้องน้องไปหาทางแม่ตู้บุญมีอยู่ที่บ้านที่เฮือนของโดยเนื้อใดอยู่ใช่หรือเปาเป็นแนว้อใดนาวบ่อโอ้ยอยู่ในพอเป็นเสียงเคยไรกินนี่เลยแมนแมนเจ้าบ่เคยมาดิเราบุ้ยินมหรือว่าเรานนั้นเราอาศัยว่าออกมานอกได้ว่าไม่ตู้เขาจะมานั่งหลินน้ำเนี่ยหรือว่าอยู่เทงเขาจะขึ้นไปหาได้แม่ตู้ โ,นนโดยเมื่อนี่ซื้อแนวมาต้อนคนเถา่าพี่น้องมากัระเปาแอนมื่อนี้โดยสบายดีสบายดีายดพาบาแอนมาถ่ายทำสามพาดทางไม้ตู้เพิ่นมาเห็นแล้วก็สงสารเพิ่น <S <S เพิ่นไปบ่ได้ตาบอดทั้งผัวทั้งเมียเมื่อนี่ดได,ได้รับสิ้นครับนุม่มได้รับสินมาให้เพิ่นบ่แม่นโอ้สงสานถือเนาะนุ่มมาบำบลุงคนเถ่าแป๊กหนึ่งพี่น้องเลยมาหอดแต่กับสืบคืบประหาทางไม้ตู้เพิ่นก่อนเพิ่นจะปีแล้วเนาะเกือบร้อยด้ได้เพิ่นบ่แมนตอนนี้เพิ่นคือ นอนอยู่เทิงพุ่นพี่น้องเลยลุกบ่ได้ออกมาบอดได้ยังงี้แต่เสียงปากบางภายกระขึ้นไปหาทางไมปตู้เพิ่อนสกอนถามเรื่องราวสกอนว่าเป็นจังไงโอ้ยเนาะเนอะนอนผู้หนึ่งปีนหัวขึ้นผู้หนึ่งปีนปีนปปหัวลุ่งกว่อนี่หน,นาวหนาวหนาวดีเนาะเป็นยังไดบ้านี่ฮะ<น>ลูกนางได้อยู่บ่พอเท่าได้น,นัาง อ๊ออ๊บอึ๊บเอ้าลุกมาได้สาบานลุกได้เพอเ่าลุกเลยอ๋อลกได้พี่น้องว่าจะขับไปชอยเพิ่นพ่อเอาว่าบอลนั่นกระยาอู้คุนึ่งนอดปีนหัวลงคุนึ่งนอปีนมึงแน่อยู่กันสองคนบ่อยู่สองเท่าม่จากชีวอนนำโอเคลูกหลานมา่งลูกหลานมา่งแลวบอลไ่ตู้มหอนี่ ยังอยู่ไหวมาแบบนี้ใช้เวตาไปจะได้เห็นหงอยบ่หันมาระนีปดเาโมงเดี๋ยวนี้มันสิบโมงอะไนี่ฮะมาที่คนมาเมื่อนี้เขามาสามคนสามทั้งเขานี่แหละพาทีมงานมาปิดมาทางนี้พอเห่าปิดมาทางนี้เขาจะขอไปนั่งนำกลับมาได้มันแหม่แหม่มันห้อมพอดแม่ตู้ง่ายผมว่าพี่ก็ได้ ยังบอกมาพี่ก็ได้เขาสิเอานุ่มให้กินก่อนเนี้อ่ะยังบ่ได้กินเข่านี่ตู้คนให้เข้าไปคุณมันเข้าไปบ่ได้เนาะพ่อแผลเพราะว่าเอาโมเป็นยังโมเป็นยังนั่งหันก็ได้ทำเมื่อยออกมาก็ได้ก็นั่งหันก็ได้มาจุกนั่งนั่งละด้วโด้วยด้วยด้วย แม่เท่าลูกง่ายพ่อไม่ได้จะได้ว่าแม่เท่าวลูกได้แล้วลูกได้หยางยามานอนี่ก็ได้เฮาสิเอานมให้นี่พอตู้อยู่หันแล้วพอตู้พอตู้เราลบาวลูกหยางหยางก็ได้ลาบกยากใจยงก็่ได้เนาะแล้วมาไพอันเจ้าเอานมให้เพิ่นกินเลยนี่แทงเจ้านมให้เพิ่นกินด้วยไหมแนวกินนี่ได้ใช้แม่ท่าเขาใช่ไหใช้เนี่ยเขาซื้อลาบซื้อมาได้ เอาไว้ให้เจ้า <göster> ก <ges 2> mm ินเห็นไนนัเจ้าสิกินได้ใช่ป่ะนี่ยโมเมนลานเอามาชงกระบอติบเข่าคือเห็นน้ำลังอ่ะพ่อเถ้ายังไม่ได้กินข้าวบ่มล่านี่กินเลยอกินเลยนะในติบเข่าทั้งหลังนะน้ำตาลอันนี้ทั้งหลังพอเถ้านี่พ่อเถ้ากินไม่เถ่าท่านได้กินแล้วหมูจิ้มอ่าจักสีวาน้ำเดียวพอเถ้าได้กินอยู่ไอ้ตู้วานบ่ได้กิน บอกไว้เจอนุ่มไม่พันกินนลยนะเป็นจังไ้ไหมตุ๊ดนุ่มก่อนอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ือว่าในได้คือว่านอนตุ่มผาลุกกับบ่ได้แทะมันหนาวมันหนาวหนาวแรงเนาะหนาวแล้วคนหมดเลือดหมดอย่างล่ะหมดเลือดหมดอย่างแล้วเออเ่าละเ่ามาเลยเป็นมันยังกะ แปดเก้าชิบเดแป้าวบ่เขาได้เนบกินมานี่นะรับชีดมานที่เอาไว้ใช้นน่บอกไม่ตูกโจะกวาใส่แล้วใบกนติบเขานี่แล้วนะใช่ติบเข่าบอสติบเข่าบ้านเจังไบ้านิบเข่าเอาป้าอะไรไม่เท่าแล้จะว้ให้ถ้าได้กินข่าบอยังนะโอ้เดี๋ยวจัง เฮ็ดไหนกินตะเกาาใส่ถ้วยบ่ราะใส่ถ้วยมาให้ตั้งเขาเห็นบ่าสิบวงสิบวงเขบไม่ชอบเข้าใส่บ่งบ่แม่นกินแล้วบ่พ่อเฒ่างหานกินนี่ว่ากินแล้วบัดนี้ว่ายังกินข้าวเย็นกินข้าวเย็นเออเอาเลยก็ยืดปั้นเจ้ากระปั้นนี่แล้วเจ้ากินกับไผน่ะกินผู้เดียวบ่อข้าวหอมข้าวน้ามาชงอื่วมื้อความเราเอาได้รับรับซีดมานี่เอาไว้

โอ้ยเนาะพี่น้องเลยจักสิว so, ่าจ right. yeah. ังไดเนาะเข่ามาเข่ามาเลยหูตากะเสียโอ้มาตามชื่อเท่ากับคะแนนตาจะบ่อตาเห็นหุ่งแล้วกับใครเด็ดแบบยูกันไดมอว์บนทางจะมลูกหลายน่ยมาจบเบิ้งบ่มาจบคือบ่มาจบชงเข้าชงน้ำช่วงข้่เออชงเงข้อมอดไฟจมันหุ่งไปตุนมเนี่ยใคนี่ไ่ได้ตายวันนี้ล่ะไปตุนมเนี่ยกินมันนมเนี่ยเอา ไอ้แบบพี่เก้าเนาะโมหนหุงเนาะเด้อพ่าป้าเด้อดเอู้ดูดูกินยุบไปเท่าจะได้มีแห้งกินข้าวเย็นบ่อเ่าหรือว่าลูกหลานมาชงแล้าหากกินแล้าลืมบ่อเจ้าน่ะหรือว่าอนไรกินแล้วบ่อืผานี่เจ้าข่าวเป็นบ่อได้ยินโอ้เผาไงกินบ่อเ่านุ่มบ่อเผานุ่มหรืกินอยู่บ่อ mua mua kín bò kín ống còn ngày ta nhà thế bài này à ôi Áo xem mưa lắm xem mưa lắm đưa hai ba để đưa chú bảo đưa bảo đấy tục đấy à này anh này áo vai kín toàn biến nó vàng ừ. ừ. <coughs> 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 tặng vải cài lao vải lao cả nhỉ đưa hai vai nhỉ đưa anh tuấn này là làm gì này nhỉ hao อันนี้นมเฮาไห้เจ้ากินเจ้ากินได้ยูบ่กินเป็นยูบ่โดยโดนย,ยันว่าประจักตั้งหัวตั้งคนคือเขามาวางก่อนสองสามมือก่อนนะเ<อ>จะ้าตั้งหัวตั้งมาตั้งก้นโอ้ยเนาะเห็ดจังไดพี่น้องเวยเข่ามาเลยมีนักการเปลี่ยนไปเบิดสภาพร่างกายกะกินทอดแต่ข้าวยหนุน่มแน่นอไม่เถ่าโอ้ยข้าวยหนุน่มคอยกระปเป็นทีนี่แล้วแต่ข้าวหนุน่มมีทิบบ่ปัญชาหาบ้านดื้อเฮ้ย คอ่ามีเป็นธรรมดาทกเป็นอยไไม่เท่าือว่าชิวัาันเดือูบาต่อัคูช่างเม่ครูต่อลูไหม่ผู้เนาะโดยธรรมดาเนประตูวานนี้โดดโอ้ยอ้าประตูจะกินนุ่มกับอะไรบ้างคงน้อยบ่ฮะคงังคงยง่าไาเออผมว่าสีย่างงอฮะผมวัาสีผมวันสีเออย่างอะไรย่าน ปกีฮานกุ้งร้อนเนะี<อ>่ยกี่เขาหันเจ้าหันบ่อืแตก่กีหัน,หน<อ>เนอไม่ใช่เลยหนูเพิ่งเข้ามาที่ตอนเป็นทหารเ<อ>นานละลุ้หนึ่งเข้าแล้วบ่อหนึ่งลูกลุ้มีเราลูกแล้วเป็นทหารของร้อนทหารอันน่ะลีกเป็นทหารของร้อนตกีอยู่สวัสดิ์ฮานฮุ่นสาวเจ็ดปี อันพอเท่านี่บอพอเท่าพายถุยงังนนะน่ะถุงเงินถนุงังในจะพายน่ะกระเป๋าังินนะพายจะชิวนฮะเนอเปยังไเยอะีชื่อกิน,นตร,รนนวอยู่านีฮะชื่ออย่างแรกบอเนาะชื่ฮะชื่อเกินชื่อะหนาวเนาะพอเท่านอหมดแล้วพากอ <c oughs> นนอนอยู่อี่องเี้ย หาไปไปซื้อให้ยม่เแ่าตาเยอะมันนอนอยู่นาวพี่น้องเอ้ยหลานให้หลานไปซื้อให้โด้วยจะชีจะได้เดี๋ยวนาะลูกหลานเนต้องไปเวียกไปงานเนาะส่งเขาส่งน้าอะไรก็ไปพ่อเอันเฮียอะไรฮะเมื่อเนี้ยพอเถ้ากั็เสียใจพี่น้องทรมานเพิ่นกันเลยมันเฮ่เบิร์เลวยังอยู่เฮียอยู่ห่างยังมาทานเบิร์เฮียนอื่นพอเถ่าเพิ่นกดแต่มันความดันมันมันดันนำนุ่มมากค มันขึ้นล้นแล้วบ่จักความสิเว้าน้ำพี่น้องผู้เฒ่าอยู่น้อกันซองคนบัดต่างคนบัตต่างเพื่งนพ่อาศัยกันบ่ได้ผู้นี้แต่ตาบ่วอินหงผู้หัวน้ำทางผู้เฒ่านี่เนาะสรุปแล้วเราเลือกลูกบ่มีนี่ลูกบ่มีเนาะแม่เถอะด้วยลูกบ่มีจักคนลูกมันบ่อือมีแต่หลาดตลานตอนไปแต่งงานกันมาบ่เคยไม่ดุจเทื่อบ่หรือว่ามีอยู่มีทีนึง นี่เธนึงจะเป็นได้ปั่นจับผู้ชายเกิดอยู่ฉวัตรพู้ละอยู่คงหมอกลุ่มผู้ละเป็นอยูไหนไปอยู่บ้านหนองแชงกัมีไมหักอีบอกเขา,าถามว่าลูกเจ้ากับพ่อเฒ่านี่มีอยู่บอลูกของเจ้าไอ้ดีนี่นะลูกแท้ๆนี่มีอยู่อยู่ใช่ค่ะมันตายเลย โอ้ยมีลูกอยู่เธอหนึ่งตายแล้วเออแล้วบ้านนี้บ่มีเลยบ่มีเลยบ่ได้เลยบ่ได้เป็นมันเลยบ้านนี้เพราง่ายๆชั่วโมงนี้กะอาศัยอยู่กับลูกกับหลานเนาะอาศัยอยู่น้ำลานอาชายอยู่น้ำลานลูกหลานก็ต้องไปเฮ็ดเวียกนะพี่น้องเนียต้องคอยส่งขขาวส่งน้ำแะไรกะไป,ปร<ๆ>เนาะเนาะยามมาเศร้าส่าสงยาม่ยมาแรงส่งแบบนี้นะเพิ่นมาส่งแล้วบ่เมื่อน,นี้ไม่เท่าเพิ่นมาส่งแล้วเขา เฮ้ยเฮ้ยร like ้านมาชงเขาเขาเลยบ่มาชงไม่ได้ทำไม่ได้กินเนี่ยนี่เขาซื้อมาเนี่ยฮะเจ้าหมาเลี้ยงเจ้าหนาสกินบ่เดี๋ยวนี้เข่าสกินยืบบ่บ่อยากบ่ปูเท่าอยาบยู่ปูเท่าหยาบยู่แาบนี้มื้อนี้นั่นตกลงไหนกินแล้วบ่ไปเท่าหรือบ่ทันได้กินเข่านี่ฮะมื้อนี้ฮะนาต้องลงลืมๆแล้วผู้เท่าเนาะ กินแล้วกินไข่มดแดงโอ้ยว่าชี่กันแน่ไข่อันนี้ว่าประธานได้กินก้อยไข่มดแดงกินแล้วเอชีว่าจังใดพี่น้องถ่ามาแล้วกะลงหน้าลงหลังเนาะกินแล้วก็บอกว่าไม่ได้กินกู้เถ่าคันว่าลูกหลานที่ซาตนี้กันลืมขอนพี่น้องเอ้ยเนาะเอฟซีผู้ฟังกัปวดหัวนั่แหลนี่ฮะวนไปวนมาฟัวทางบ่อสาวนี้ว่ากินซอสเย็น ท่านแม่สาวว่าประสาได้กินถามพ่อไปถามไปถามมาว่ากินแล้วก้อยไข่หมูแดงอันนี้เอาไว้กินตอนเวทเนาะเอาไว้กินตอนเวทเอาบ่อหนิเอาไว้บ้านนี้เอาเออเอาไปกินเมื่อง่ายเออง่ายเป็นมื่อง่ายแล้วเอาเม็ดด้วยเราไหวเลยเราสิหาเอาง่ายเขาเอาไว้ี่เจ้าหาบม่เห็นนะเพราะเขากินนานเลยลาบซี่เอาไว้กินตอนเที่ยงบัเจ้าจะกินตอนใดก็แล้วแต่เจ้าแล้วออกมาเลยด้ย Nôm hai vậy dù đi mi heng, kum chip tào, dè dài kum kai tào, cho, hai man, hai lầm, hai loại, mùi cho, hai mùi, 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 hai เขาซื้อมาเลยเอาไว้เจ้าพินทุเยลุงเบิร์ดแด่นอมาเผาเงินเบิร์ดแล้วไงพวกตัวพี่น้องเลยมาเผาว่าให้ร้านซื้อรับซีนมากินเออเอาเบิร์ดแล้วเบิร์ดเบิร์ดไปไม่ยังไงเลยนุ่มมาเผานุ่ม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 นี่แหละนุ่มมันเผาให้เจ้าพินนี่แหละย่างนุ่มนี่ฮะกินยังกินดีหลายอย่างดีนึ่งมากเลีย อินท้องซองมาอลไรกับชุขภาพแข็งแรงมีวิตามินี6 B12 กินเยอะกิเยอะดีตาดีตาบ่เนาะโอ้กินดีตามันจะมีเ่าเนาะนมกินดีตาเนี่ยอยาจะกินให้ดีตาอยากให้เห็นถึงมุ้งแร่ตาแจ้งตาใสดีตาแล้วกินแนวดีตาเลยกินยังกะบ่คักเนาะบ่ท๊อกคันได้กินแนวดีตานี่คักเนาะ ย่าหยดตาน้าบ้านนี่เขาขายอยู่บ่ออยาหยดตาน้าบ้านนี่มีอยู่บ่มีบ่เขาขายบ่ยอดมันก็มาเศร้าเนาะปวเท่าปวเจ็บปเศร้าเนาะยอดมันก็มาเศร้าแล้วปวดเท่าแล้วมนเสื่อมเสื่อไปแล้ววัง่ายกันใกล้ชิดนะเขาเสื่อมเลยเนาะนี่บึ่งเห็นใกล้ๆเนี่ยนี่นะใกล้ชิดนะนี่ม่ตู้กล้องนู้นมีสียังนี่ม่ตู้ใกล้ๆนี่บุตัก เราเห็นเรารเหว่าอาวงินไหนไปซื้อกินจิบ่ไปหาสไปีพกัใบยังก็เอาใบจีบก็อาใบเนไก็อาปซื้อไดจักสายมั่องคอลูกคือลานหาเออซื่อหาคอยนี่ได้เฉยเอหาใบยังชูนี่ใบชิบเออเอาใบชีบเราคือต้ทางเอนใบชีพลาวอใบหาท่านได้ค่ะใบท่นได้ค่ะ เจ้าป่ากระดาเขากระดาเขาเลืองของเขาบาดอยู่กระไผรมันบาดกระไผรมันเนี่ยน่ะเนาะไม่เถอะหนุนเป็นจะได้เบาแอนโพแทสต์มาเห็นเลยอึ้งเลยค่อยเห็นเพิ่นสองตายายเพิ่นอยู่แบบลำบากไปบ่ได้ย้อนว่าหนึ่งมากับโบหินหงสองมากับหลายปีแล้วมันหนเออนม่ยน่ะเลยไปเนาะเนาะมันถอ ทอดแต่กาวขอนุ่มน้อยหน่อยนี่กี้เูาบอแล้วไปทางไหนกันผ่านปิงปังแล้วย่ามไปเข้าห้องน้ำผู้ใดพาไปบ้านนี้ใครพาไปไหมครับเวลาไปใช้นักชายเบาเข้าห้องน้ำไปแล้วน้ำเดินพุ่นไหนเจ้าอันใดเออพอเท่าได้จ้ะ พอเท่าก็โย่เลาอยู่คีนั่งใส่ก็คีเลยอันนี้มันนี่ไฟฟาดลงในรถฟาดเนาะพื่อกรานี่ยหาปเท่าไปพ็ได้แลมันจัเป็นนอกพลเท่าจะได Raw ้จ like like ับเนาะนือหมาบ้านผอะไรเดกใพาไปหาลานอาบเพอรานอาบใช้อาพี <S <S ่นองนี่ป้อยูนี่บอกาบชานนี่ชานใช้ชานนะทังนี้ว่าชานทังนี้ว่า้างหลังเจั ท่าหลังนี้ชาญไปซี้ทางนั้นโมแม่ได้ยังนะยกกระวาไก่และไผ่โอ้ยชี้ทางเหนือทางใต้เลยนี้หาชาญอยู่ทางใต้เฮ้อันนี้ซี้ไปทางเทิงพุทธทางทางเจ้าพี่หมอแม่ถ่าหลังเาพี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้แม่แต่ยังนุ่มกินข้าวเขายังคืออนยืนแท้บอกสูตรไหนว่ามีอยู่บ่มีอยู่บ่ห่างไหมดิอันยงยืนเนี่ยข้าวของร้านปอน่ฮข้าวของร้านปอน ก็งไปเขกระาป้อนงหุ้งเระานป้อนว่เราบ่ได้ยินเจ้าว่าวน่ะเขกระาป้อนบางเอ็นถามว่ามีแนวกินแต่เจ้าหนุ่มนี่กินเข่ากับยังอายุจริงได้ยืนยาวป่านนี้อห่นไหมมีอยู่บ่พอเต่าแนวกินแต่เจ้าหนุ่มบูเห็นหาอายุยืนเนี่ยหดเก่าสิบเกดนอีกแกบ่พอทามือกับหดร้อยชีบเข่ีบอยู่ไมเนต์อได นาะได้ไอ้หนูชำนี้เนาะยังได้อ้นชำจุเจ้ามนเลี้ยงขี้ขาดก็สิบบแมนบ้าเจ้าโคบ้านโคเมืองบ้าจุ่เจ้าน้งเจานีกันยังได้หาชิพเลยน้องสาวน่ะหาชีพบวแมนบ้าเจ้าหคคิ้คิเท่าอันนูเกือบจะคลอดล่อยพี่น้องเลยเกือบบอกใคมีอย่างเพิ่มเติมมีพวกนี่โดยไมื่อนี่เจ้าเมื่อนั้นว่า้แม่เท่าว่าสืกินน้ำ จังเงินอยู่บ่านไมครับไวับร่นว้ลูกในไฮแลนซื้อมาให้เนาะเจ็จังได้กะเพราะว่าเขาบวมทุ่งทางไปไปกันใหญ่มายากแล้ว เดยกจได้ค่ะลูกหลานมาชงไหกันได้กินลูกหลานบุมาส่งไหกันได้กินเ็ไฟเลยเบึ่งแม่เดี๋ยวเรื่อ้ยมือกำมาจอบเดี๋ยวเดื่องมาอะหลีเนาะลูกเอ้ยมาอยู่แม่เขาเขาบ้านไปลาเวลาคือย่าง่วงวัยูดีมีแห้งขันเขาเจ้ามาบ่ขัาวันมีเวลามาทางนี้กับเขากับจีเวเขามาเยี่ยมมายามขันเขาบ่มีเวลาก่ะมาทางนี้บางทีเขากับมีแบบมีงานทางอื่นนั่หันหน้าเขากับหลายทางไปด้ย Bây giờ cả lông bài ra cho bán nè Đi bỏ lâu nó mới đi xịt nè Bước cái đường bỏ Thảo ơi Thảo ơi Nhi khoam kịp lạc Nhi Thảo bán nó Chị kịp cho nhi Không có phá Mình cho bói chơi chữ đó Khám phá lông Họ sẽ áo ngân bài hải trao sư sẽ áo ngân bài hải trao sư hỏi yên đây Bỏ đây ว่าวในไดเพื่อนว่าวว่าวในใดว่าวจะออมเงินให้เจ้าชื่อเองเจ้าเอาเงินไปห้ยแล้อยากได้แล้วบอกร้านเนอะให้ร้านชื่อให้เนาะอยากได้แล้วเลยต้องได้บอกพอให้ล้านคอยแผ่นบริญญพี่น้องเนาะบอกเฮงเน้อพี่น้องเยเงินยังเหลือซื้อกินพี่น้องเอาไปหายเพ่อสาวซื้อนี่โอ้ทรายนะว่าวไม้ลายเนี่ยชิดใบพี่น้องชิดใบแซ่ หาแสนคุณนะอ๋อรวยแล้ววันนี้มีเงินหาแสนบาทหาแสนเกียรต้เพี่น้องเอายี่บไปเถ้าเอาไปซื้อกินเนาะใช่ไหมก็เอานะเอามาไห่หนึ่งเป็นใบเดียวสิบพันกันยังเอาสิบพันกันยังเอาเป็นใบเดียวเพื่อได้ไมเถ้าเอ้ยบอลได้มีใบอื่นปนไหนหาซิบเบิร์ดแม่นยันเจ้าใช่บอเป็นยันขั้นว่าจะเอาใบซิบใบเช้าปนชนะบาท จักแม่นใบยังกันนะก็เลยเอามาให้ใบเดียวหมวดเดียวด้วยไหวให้ไว้ให้ม่เม่าไว้ให้ลูกหลานให้ลูกหลานเนาะม่เม่าอ่าเม่าว่ากนั่นอยากนี่ก็ให้ลูกหลานไปซื้อให้กินเด้อเม่าเด้อเอามาตู้เอามาตู้แหงตู้เอาไว้ใส่มือแล้วใส่มือแล้วเออเอาเอาไว้ดีๆได้มันหลักเี่อ่ะม่ได้กินแนวแซ่บได้ไหว้สายใช้ตรงเสื่อเอาไว้สายบ้านบ่ก็เผาเสื่อไปฝากไว้ธนาคารบ่ ใช้รงเสือหาตรงเสือกับบหานบัตรมีมีสิพู้อยู่บ่มันหลักเฮียแล้วแนละลัไปแล้วบริกิครับษแห่ี่น้องตรงเสือยังลายอยู่อประมาณนี้นะทางบักระไพพรนกับโดยมีเงินมีคำเนาะจอยเงินเงินเยอะาจ้าจะได้ความใครเจ้าจะมีเ้อบัจุคูจุคนเออจเจ้ามันเจ้ายืนมบ่อถูกขว้ญขวัญขว้ขเขววอ ให้อายุเงินีต่โชคมาลำลยบอกให้ช่วยจะคือด้วยสุดๆคือมันขาดอย่างไรอายุเงินเดืนนะายุเงินร้อยปีเงินทางบัตัทงม้วนนี่กัเป็นเงินไอ้หักทางต่างประเทศโดยพนเคยมาสวยเหลือพนยืนอันนั้นก็ดีคนมันพนเงินหลายครั้งตอยพี่ทิอมาณนี้พน้องเพย่นาะเพนได้มาซอยหลายครั้งตอนที่ทิดออกมานี่กแมนของเพิ่นโดยคั้งก่อนนะนะ เยแหลมาคเบามาจะจะกอนเนาะแม่ตะกี้เพื่อนก็ว่าอยากจะตัดเวียนตาให้เจ้าแหละในเมือเฮามาถามแล้วมันเป็นไปบ่ได้เลยเพิ่นก็เลยว่าเอาเงินมาให้เราและกับซื้อหัตที่นี่มาไว้ให้เจ้ากินนั้นเนาะเงินจะไปจ้างวงื่อนเป็นห่งไอ้เพิ่นอยู่ต่างประเทศถามให้เจ้าหมื่อน้อให้อ้าเพิ่นได้บว่าไม่สาวหงืเป็นยีบวกเงือ้อเป็นยีบอก อวนพรในไอ้ายเพิ่นเป็นยุ่งวะอวนพรหายเพิ่นหายผู้ใหญ่เพิ่นต่างต่างเทศนอวนพรมึงยู่งใช่เนาะเออจ้าทุเด้อเป็นความเจ็บเพิ่นอย่าใดความไขรเพิ่นอย่างนี้หรือเออเพิ่นมันเพิ่นยืนเด้อให้อยู่ดีมีแห้งแค่นั้นละเอาไปแล้ว